มา วันนี้เราจะมาเล่นดาวคืนกัน ได้ค่ะว่ามันจะใกล้ฮาโลวีนแล้วใช่ไหม เล่นตัวที่มันน่ากลัวน่ากลัวเลยไหม
กระสุนไงมึง
เดี๋ยวดูก่อนมีตัวอะไรน่ากลัวบ้าง ที่เขามี
วีล่าไง เขาขอเล่นวีล่า
มาหรอก เอ้ยเดี๋ยวเล่นนาตาย่าเอง นาตาย่าก็เป็นพวกปีศาจใช่ไหม เค เดี๋ยวเล่นนาตาย่า
มึงแต่กูของเมดไม่ใช่เหรอ
ไป เริ่ม วันนี้เราจะมาเอาดาวคืนกัน ไดมอนด์วี1ดาว มันจะไม่ใช่0ดาวอีกต่อไป เดี๋ยวเจอกันในเกมเลย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่าว่าเราจะเล่นตัวอะไรที่มันแบบปีศาจอ้าว <laughs> อ้าว อ้าว
Choose your lane.
เล่นเมดครับ
ไม่กูไม่เล่นเลนบอล ไม่เอาจริงเหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
แบนเคนหรือไม่ รอแบนฟอร์เรนเลย ไม่แบนฟอร์เรนนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเคเราเล่นเมด ตัวน่ากลัวของเราก็จะมีมากังก้า วีล่า นาตาย่า อินเมีย
ตามคุณเลือกแล้ว
มีหน้าเหรอ เพราะฉะนั้น นาตายาไป
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ลุยอี้จริงดิเอง
กูบอกแล้ว skill หนึ่งแรงมากกูได้คิวได้7 คิว
นาตายาต้องต่อของอะไรอ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอเค วันนี้เรากดกันมา2คนนะ มีลูอี้กับเรา
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาว่า ฉีสกินแรง
วีกูรับไม่ได้กับโล่มึงจริงๆ
<laughs> อย่าว่าโลเรา <laughs> โอ้ยมันไม่เกี่ยวที่โลเนาะ มา อันนี้ไม่เคยเล่นนาตยาเลยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตัวนี้คือต้องยังไง เล่นมั่วๆแล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปกติใช้ตอนที่ ศัตรูเหลือเลเวล
อ๋อ อุ้ยแรงอยู่ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ skill หนึ่งแรงมาก
เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใคร
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ลูกบอลออกไป มานาจะหมดแล้ว ตัวนี้ใช้มานาเยอะมากเลย อุ้ยแรงจริง
First blood.
อ๋อ โดน first blood
An ally has been defeated.
ไปเติมเลนบนก่อน
An enemy has been defeated.
ไวโออย่างตึง
Double kill.
เป็ด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บน
พอหรือยังก่อนจะตัดสินใครนะ
ไปบนก่อนไหม
ช่วยดู
อเลน อเลนมาช่วยแล้ว อเลน มันหนี มันหนี
An enemy has been defeated.
พอหรือยังก่อนจะตัดสินใครนะ จะไปไหนแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เขากันคีบอยู่
สูดเข้าไปซะ
เขาจะรอฮิวเลือดตอนพิษหมด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออ เออ สวยสวยสวย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
กำลังไป
An ally has been defeated.
ไป ไปไปไปกลางเธอ
Your team has destroyed a tower.
ไปกลางเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันคงคิดว่าเขาไม่เห็นมันใช่ปะ โป๊ะ โป๊ะ ขอคลิปกลางก่อนเองไปช่วยล่างเลยก็ได้เองอะ
น่าพบกับพวกตีหน้าซื่อเยอะเลย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตียังไม่พร้อม
Your tower has been destroyed.
มาเองเอามันต่อสิ เองไปไหนอะเอามันต่อสิ มันจะตายแล้วเนี่ย
Ultimate.
ป้อมเลน Dark ของ
ไปไปไป ไปไปช่วยบน
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
<laughs> เคลียร์กลางแป๊บ เฮ้ยแต่ creep กลางมันตีมันไม่ได้ตีป้อมอ่ะมันตี creep เราอยู่
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เทลอ่ะ เราควรตบมันนะ
ร้ายดูน่าคบกับพวกตีหน้าซื่อเยอะเลย
โอ้ มันมาสองตัวเลยเอ็ง ulti เรียกเพื่อนมาดิ warp มานี่หน่อยจ้า เออ ตัวเองอ่ะมัน combo กับไวโอได้นะ
ถอย
คือการเปิด ulti แล้วก็ให้ไวโอ warp มาที่ หน้าป้อมแล้วก็ให้ไวโอตีป้อมอ่ะให้ทุกคน warp มาที่หน้าป้อมอ่ะแล้วก็ให้ทุกคนตีป้อม
รีบไปกันป้อมก่อน
วายลินดิสลินดิสช่วยด้วย ไม่มีตันมันนะโอ้ยเขาตันผิด <laughs> โอ้ย <laughs> เอาได้ไหมน่ะ เออ เอนโซไม่โดน ulti สวย
super creep ถูก
เลนกลางถอยก่อน
ถอย
ถอยถอยถอย
ถอย
ก็มันถอยกันไง อ่ะงั้นเดี๋ยวเคลียร์ creep เอง ตายแล้วเลยเอนโซอ่ะ
พวกชั่วร้ายดูน่าคบกับ
มีประเด็นเกิดขึ้นมีประเด็นเกิดขึ้น มีประเด็นเกิดขึ้นสู้ได้สู้ได้ เองนำเพื่อนเลยเองอยู่ใกล้ๆเพื่อนดิเองมีวิ่งเร็วอ่ะ เองมี buff วิ่งเร็วอ่ะ สวย ดันป้อมเลยมันเหลือตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวการบ้านให้ไม่เป็นไร
ฝากดูแล
สวยได้ dark สวย อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย บนไปเลยก็ได้ดันป้อม
เรียก Dark Slayer ถอยมาแล้ว
คือแบบรู้สึกว่าแบบ
พุ่มไม้ด้วย
นะ มันจะเสียเปรียบแล้วมันก็ได้เปรียบนะ
ถอย
ได้ว่ะได้ เองไปกับอาเลนแล้ว ulti เลย ไปกับอาเลนไปกับอาเลนก่อน แล้วพอจะถึงป้อมใหญ่เองก็ ulti เลย
จะตัดสินใครน่ะ
ไม่เป็นไรเขาไม่สำคัญหรอกตัวเขาอะ
Legendary. You have been defeated.
ถอย
ไม่เป็นไรหรอกตัวเขาอะเป็นแค่ตัวจ่าย damage ให้เพื่อน เองไปอยู่เลนล่างแล้วปลด ulti เดี๋ยวนี้
Shut down.
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด แล้ว Dark ตายยังอะ โอ้โหวุ่นวายแท้ เองเปิดบ่อเปิดบ่อเปิดบ่อ เปิดบ่อให้เพื่อนกลับบ้าน
Legendary.
เปิดบ่อให้ไบโอกลับบ้าน มันกำลังเดินไปนี่ไง เออ แล้ววง ulti ก็หายพอดี
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนา
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เออ เองอยู่ใกล้ๆเขาเขาจะได้วิ่งเร็ว
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวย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 
An enemy has been defeated.
ไว้ โอ้โห
You have been defeated.
เดี๋ยวแล้วมีคนทักมาตอนเล่นเกม ปัดออกไปแล้ว เออ ทุกคนสังเกตตรงนี้ปะ เนี่ย ตรงที่วงไว้อะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
คือมันแบบ อ่ะคือมันเลือดน้อยแล้วมันก็ป้อมแตกเรียบร้อยอะ
An enemy has been defeated.
ฉี่กลางนะมันกำลังจะดันป้อม
An enemy has been defeated.
รวมตัว กำลังไป พลังที่เกิดจากอย่างนี้จะหล่อเลี้ยงจิตใจ
เองไปหาอเลนด่วน ไปหาอเลน ไปหาอเลน
รวมตัว
ไม่ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย มันตายแค่3คน
Ultimate.
ระวังฉี่นะระวังฉี่ อ๋อถ้าอย่างนี้ก็ปล่อยบนเลย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ถ้ามันวิ่งมาก็คือวิ่งมาตายอะเอาไง
Legendary.
เนี่ย ไปซ้ายเออ
Double kill.
โอ้โหฉี่มันกล้ามาได้ยังไงอะฮะ มาก็มาตายอะ
Triple kill.
สวย
สวย
เย้ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะก็บ๊ายบายไปละ